ตาหอยแข็งและปากมาดาเธอเต้นที่ปูวิลาเธอสวยเซ็กซี่ไม่ไหวเธอตานและเธอนั้นก็
สวัสดีค่ะ และนี่นะคะก็พร้อมส่งมอบกันอีกหนึ่งคันค่ะ กับเซลล์หมิวอีซูซุประกิตมอเตอร์เซลเขาวังราชบุรีค่ะ และรุ่นนี้เลยนะคะก็เป็นรุ่น cab โฟร์ เกต แอล ดี เอ นะคะ คือ สี่ ประตูของเรานั่นเองค่ะ สีขาวนะคะ รุ่นนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นยอดฮิตอีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะ นี่หมิวก็เตรียมพร้อมนะคะ ที่จะส่งมอบลูกค้ากันนะคะ
เวลาเธอสวยเซ็กซี่ไม่ไหวเธอตานและเธอนั้นก็น่ารักมากตาหอยแข็งและปากมาดาเธอเต้นที่ปูวิลาเธอสวยเซ็กซี่ไม่ไหวเธอตานและเธอนั้นก็น่ารักมากหวังว่าเธอนั้นจะชอบอาย
สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจโปรโมชั่นนะคะ หรือรุ่นรถต่างๆนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามนะคะ ที่เบอร์ของหมิวหรือทักเข้ามาที่เพจของหมิวได้เลยค่ะ เซลล์หมิวค่ะโปรโมชั่นดีนะ โปรโมชั่นแรงบอกเลย การันตีด้วยยอดขายนะคะ ก็คือว่าอีซูซุนะคะ ก็ขายดีทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจก็อย่าลืมทักและโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะคะบ๊ายบายค่ะ
คนสวยเอ้พี่ก็มีกระบะแต่พี่เป็นวัยรุ่นสร้างตัวตกดึกพี่จะพาออก